สวัสดีค่ะ ดิฉันรัตนาพรผู้จัดการศูนย์บริการ ศูนย์ซ่อมสีและตัวถัง ของบริษัทไทยธาดากรุ๊ปจำกัดสาขาดงจำปา อย่างที่เราทราบกันดีว่า ตอนนี้โควิดกำลังระบาด ทุกคนก็กลัวไม่กล้าเดินทางไปไหน แต่ขอให้ลูกค้าของรถยนต์มิตซูบิชิทุกท่านมั่นใจได้เลยว่า บริษัทของเราได้มีมาตรการรองรับอย่างเคร่งครัด ไม่ว่าจะเป็นพ่นฆ่าเชื้อในห้องพักลูกค้าในตอนเย็นของทุกวันพ่นฆ่าเชื้อในรถยนต์ที่มารับบริการทุกคัน มีจุดบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ และตรวจวัดไข้ให้กับพนักงานและลูกค้าที่เข้ารับบริการทุกคน ดังสโลแกนของเราที่ว่าเราดูแลคุณแค่ขับนะคะ ทำไมเราถึงต้องนำรถเข้ามารับบริการที่ศูนย์บริการ เรานำรถเข้าไปที่อื่นไม่ได้หรอ ข้อดีของการนำรถเข้ามารับบริการที่ศูนย์บริการมิตซูบิชิก็คือ ให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าเราใช้อะไหล่แท้ของมิตซูบิชิ มีการรับประกันชิ้นส่วนอะไหล่และการรับประกันงานซ่อม 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตร และช่างซ่อมรถยนต์ของเราก็ผ่านการอบรมตามหลักสูตรของมิตซูบิชิมาแล้วในส่วนของศูนย์บริการเรายังมีส่วนลดค่าอะไหล่ 10-15% มีตรวจเช็คสภาพรถฟรี 21 รายการ และยังจัดแคมเปญส่วนลดในรายไตรมาสอีกด้วย ในส่วนของบริษัทไทยธาดากรุ๊ปจำกัดสาขาดงจำปา เรายังมีศูนย์ซ่อมสีและตัวถัง รับซ่อมรถของงานประกันภัยชั้นหนึ่ง ซ่อมห้าง ใช้อะไหล่แท้ มีห้องอบสี และเครื่องมือที่ทันสมัยรับประกันงานซ่อมสีเป็นระยะเวลา 1 ปี นอกจากงานบริการงานซ่อมประกันภัยแล้ว เรายังรับต่อประกันภัยชั้นหนึ่งของคุ้มภัยโตเกียวมารีนประกันภัยอีกด้วย สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ขอให้ลูกค้ามั่นใจกับการบริการที่ได้มาตรฐาน และอะไหล่แท้คุณภาพของศูนย์บริการเรานะคะศูนย์บริการมิตซูบิชิไทยธาดาลพบุรี สาขาดงจำปา เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา ลูกค้าสามารถจองคิวนัดหมาย ทางหมายเลขโทรศัพท์ และ ID Line ที่หมายเลข 0817076858 ศูนย์บริการมิตซูบิชิไทยธาดาลพบุรี สาขาดงจำปา ยินดีให้บริการค่ะ เราดูแลคุณแค่ขับ